สวัสดีค่ะ <laughs> ช้างแดงรายงานตัวจ้า โอ้ย ตุ่มปุ๊ก ขอกราบขอบพระคุณแม่ปุ้มนะคะ แม่ปุ้มสนับสนุนทราย1คันรถ6ล้อให้กับคุณตาแสนดีค่ะ ตอนนี้น้องนางกำลังทำการเกรดและทำการไถให้กับคุณตานะคะ ได้อยู่ที่นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มสบายๆนะคะ ซึ่ง คุณปู่กับคุณย่าไม่ต้องเสียเวลาไปเอารถไถมาไถเลยนะคะ ลูกนางจัดการไถให้เองอัตโนมือเลยค่ะแม่ๆ <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ยามเย็นเตรียมพาเด็กๆกลับบ้านค่ะ ซ้ายมือคือน้ำโมโอ้ยขออภัยค่ะ คือแม่โดะนะคะ แม่โดะคือแม่ของลูกนางนะคะ แม่โดะคือแม่ของลูกนางจ้า ขวามือคุณตาแสนดี คุณตาแสนดีกับพ่อแสนสุขคนละเชือกกันนะคะ แม่โดะที่ไม่ได้อยู่กับลูกนาง เพราะว่าแม่โดะกำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะ อารมณ์จะฉุนเฉียวพอสมควรนะคะ เลยพาน้องนางอยู่กับพ่อจ๋าก่อนจ้า พ่อจ๋าคือพ่อแสนสุขนะคะ พ่อแสนสุขไม่ได้มาที่นี่ด้วย เพราะว่าพ่อแสนสุข กำลังจะตกมันจ้า ขวามือคือน้าโมคนสวยนะคะ น้าโมนี่เป็นคุณน้าของน้องตาแป๋ว เป็นแม่นมของน้องตาแป๋วค่ะ ตอนนี้น้องตาแป๋วก็กำลังทำการเกรดและทำการไถให้กับคุณตานะจ๊ะ ดูค่ะตุ้มปุกมาก <laughs> น่ารักมากก็ตีลังกาประมาณ 8,000 ตลบนะคะ แกล้งนอนหลับไปอีก1แมตช์ค่ะแม่แม่ นอนหลับจริงเปล่า เขาจะไปเที่ยวกันแล้วนะ เฮ้ย ทำยังไงดี อยากไปเปล่า อยากไปเปล่า ได้ยินไปเที่ยวหน่อยไม่ได้เลย ได้ยินไปเที่ยวหน่อยไม่ได้เลย <laughs> ดูค่ะ โอ้ดู นะโม <laughs> ไม่ว่าจะเชือกไหนถ้าได้เล่นทรายก็ถูก อุ้ยแถมตดด้วยทีนี้ <laughs> ป๊าด <laughs> ไม่ว่าเชือกไหนได้เล่นทรายก็ถูกใจทั้งนั้นล่ะค่ะแม่แม่เพราะว่าแม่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 เข้าปากอ่ะถ้าอ้วนเหลืออีกลูกหนึ่งผ่าเลย <laughs> เอาเขาแกล้งนอนหลับเขาแกล้งนอนหลับ
ไปกลับบ้านลูกไปเยอะ
กลับบ้านเลยเด้อไม่ต้องแกล้งนอนหลับเด้อใครอยากไปเที่ยวใครอยากไปเที่ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้ำโมไปด้วยค่ะ น้ำโมไปด้วยหนูด้วยค่ะหนูด้วยหนูด้วย <laughs> หนูด้วยค่ะเห็นพี่อิงปอกแตงโมค่ะ ลุกขึ้นใหญ่เลยไอเราก็คิดว่าแต่คิดถึงแม่ที่ไหนได้เห็นแตงโมค่ะแม่จ๋า <laughs> เฮ้ย พี่อิงหนูขอกินด้วยค่ะหนูด้วยนะคะอย่าลืมหนูนะ ลืมหนูได้ยังไงเนี่ย ครอบครัวใหญ่ของน้องตาแป๋วแหววค่ะ ถูกใจนะคะอากาศร้อนกินแตงโมเย็นๆค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านฝากให้นะคะขอบพระคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะพอดีกินกันจนหมดแล้วผลไม้เหลือแตงโมอยู่ลูกหนึ่งก็จะแย่งกันเป็นปกตินะคะ ตัวน้อยก็จะได้กินเยอะกว่าพี่พี่แม่แม่เขาค่ะ เพราะว่าไม่ยอมนะคะ ไม่ยอม <laughs> คุณตาก็ยังกินอยู่นะคะ ยังกินไม่หมด คุณตาจะกินช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าคุณตาเหลือฟันอยู่2ซี่นะคะ แม่แม่ ฟันก็ตามอายุเนาะแม่แม่ขาคุณตาก็64แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กิจกรรมวันนี้ตอนเย็นก็พาลูกนางกลับบ้านจ้ะเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ อยากกลับไหมเนี่ย เหมือนจะไม่อยากกลับนา มีเด็กไม่อยากกลับบ้านหนึ่งจ้า <laughs> ทรายคุณตาเรียบเป็นหน้ากลองเลยค่ะแม่แม่ <laughs> ทรายคุณตาเรียบเป็นหน้ากลองเลยนะคะเรียบเชียบเป็นหน้ากลองเลยไม่ขี่เหรอ โอเคปะเดี๋ยวเราไปส่งลูกนางกลับบ้านกันค่ะเดี๋ยวพ่อจ๋าคอยนะคะไปกันเลยค่ะปูนปูน ไปค่ะแม่แม่พาลูกนางกลับบ้านกันค่ะ แม่นิกหันมาแวบเดียวอ้าวลูกนางจะถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ระยะทางไปกลับประมาณ100 เมตรจ้า จากบ้านเราไปบ้านคุณปู่คุณย่านะคะผ่านกัน3หลังคาเรือนก็ถึงกันแล้วจ้าไม่ไกลกันนะคะ <laughs> ออกกำลังกายกันยามเย็นค่ะ รับบทช้างแดงนะคะตอนเย็นค่ะ ปะแป้งมาซะเต็มพลังเลย <laughs> ไปก่อนเลยค่ะ ไปแล้วนุ่นค่ะแม่แม่ <laughs> เขารู้นะคะตรงไหนบ้านเขาซอยตรงไหนเลี้ยวยังไงนะคะ เว้นแต่เขาจะอยากเลี้ยวไหมหรือไม่เลี้ยวแค่นั้นเองค่ะ <laughs> แต่ถามว่ารู้ไหมรู้นะคะจำได้ ช้างมีความจำดีนะคะแม่แม่โอ้ยโอ้ยขออภัยค่ะ ไปกันเลย ปูนปูนอย่าพึ่ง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 ไปนู่นก่อน ตะละตะละ ไป พ่อจ๋าคอยแล้วมัวแต่ไปเที่ยวไง เป็นแม่นิกแม่นิกน้อยใจแล้ววันนี้ไปเที่ยวทั้งวันเลยกลับบ้านมาแป๊บเดียวเอง อ่ะฉีดฉีดก่อนตาอ้วนฉีดนิดนึง เดี๋ยวร้อนเกิน อ๋อไม่ให้ฉีด <laughs> จะฉีดน้ำเขาหน่อย เออเขายังเย็นทรายอยู่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร พ่อจ๋าน้อยใจไหมเนี่ยลูกนางไปเที่ยวมานานเลย หลายนาทีเลยนะคะ หลายชั่วโมงเลยแอบไปเที่ยวไหนมานะไม่เอาพ่อจ๋าไปด้วยนะ <laughs> สารภาพกับพ่อจ๋าเลยเด็กคนดื้อ เด็กคนดื้อคนนี้ แอบไปเที่ยวมาแล้วเวลาไปเที่ยวไม่คิดถึงพ่อจ๋าเลยนะคะ แต่ถ้าพ่อจ๋าไปเที่ยวนี่ไม่ได้นะคะไม่ได้เด็ดขาด ห้ามเลยเด็ดขาดนะคะแต่ถ้าลูกนางไปเที่ยวก็ไม่เป็นไรนะคะคนเราก็ไปกันได้เนาะแม่แม่ ขอตัดภาพมาที่ไปส่งสาวๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเป็นมุมกว้างค่ะแม่ๆจะได้เห็นภาพบรรยากาศเวลาเด็กๆเดินกลับสวนนะคะ ก็ เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะคะพอดีเมื่อกี้ไปส่งลูกนางแล้วก็ มาส่งคุณนายโดสีกับน้าโมกันต่อนะคะ ช่วงเขามีน้องเนี่ยอยากให้เขาอยู่ที่สวนค่ะเพราะว่าอยากให้เขาแบบนอนเต็มอิ่มหลับเต็มอิ่มนะคะแล้วก็ได้รับบรรยากาศดีๆนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยบ้านมันติดถนนนะคะแม่ๆรถวิ่งตลอดนะคะ ก็พาเขาไปอยู่ที่สวนดีกว่าเนาะจะได้หลับแบบสบายๆนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันเลยเดี๋ยวแม่ขอดักคอยข้างหน้าก่อนค่ะเพราะว่า ถ่ายตามข้างหลังกลัวรถนะคะ <laughs> โอเค รถส่งสัญญาณมาค่ะ นี่เราก็จะไปกันต่อนะคะ ไปเลยสองสาวค่ะน้าโมเดินก่อนนะคะคุณนายเดินหลังค่ะ ปูนปูนอุ้ยดูหน้าอกคุณนายโด เต่งตึงเปล่งปลั่งมากนะคะเหมือนสาวใหม่เลยค่ะ <laughs> เหมือนสาวใหม่เลยนะคะเป็นสาวอีกครั้งค่ะหลังจากที่มีน้องนะคะ เป็นสาวคนสวยอีกครั้งหนึ่งเลยจ้าคุณนายโดสี อ้วนกลมเลยนะคะตุ้มมุอยู่ค่ะ ตาแป๋วโตขึ้นก็หุ่นนี้แหละนะคะแม่ๆ <laughs> ไม่ต้องไปมองไกลเลยค่ะหุ่นเดียวกันเลย นี่ก็พากันกลับบ้านค่ะ กลับสวนนะคะกลับสวน แต่ถ้าเขาไม่มีน้องก็ให้เขาอยู่ที่นี่แหละค่ะแม่ๆแต่นี่เขามีน้องนะคะอยากให้เขาพักเต็มอิ่ม ดูค่ะ อู้คุณนายโดอ้วนมากค่ะดูค่ะ ตุ้มปุ๊กเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะยามเย็นๆก็ จะมากันหลายเชือกนะคะแต่ว่า เราก็มากันไม่ทัน <laughs> เห็นแต่อืดๆเขาอยู่นะคะเดี๋ยวน้องนี่ไปดูรถให้ก่อนว่า พร้อมไปหรือยังพอดีเป็นทางแยกนะคะแม่ๆ เราก็ต้อง safety ลูกเราเนาะ ทั้งช้างทั้งรถนะคะ ทุกอย่าง โอเคตอนนี้ยังไม่มีรถจ้ามาได้เลย สาวๆนะคะสาวๆ นานๆทีถ่ายเลนส์ไวก็จะไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะคะแต่ก็จะสู้ค่ะพยายามถ่ายให้ได้ภาพที่สวยที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ <laughs> ไปลูกไป ไม่มีรถหรอกแม่มองให้แล้วไปเลยจ้ะ มองสาวๆ น้องนางกับพ่อจ๋าเดินเร็วๆ แล้วมาดูสองคุณนาย เดินตุ้ยนุ้ยอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายไปค่ะแม่ๆ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ไปกันแบบอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย <laughs> เพราะว่าเขาเดินเร็วแบบพ่อจ๋าไม่ได้นะคะเขาไปแบบ รวดเร็วแบบพ่อจ๋าไม่ได้เนาะ เขาต้องไปแบบว่าไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ด้วยความที่เขามีน้องอยู่ก็ไม่กล้าพาเขาเดินเร็วนะจ๊ะแม่ๆ เดินเหยียบขวดน้ำไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เหยียบขวดน้ำเฉยๆ <laughs> เหยียบขวดน้ำแล้วตกกระจายนะคะ คุณนายโรสี <laughs> ปัดโธ่คือหนาหักแท้เนาะ เดินเหยียบขวดน้ำมีสะดุดค่ะ เพราะว่าตกกระจายเอ๊ะ เขาเหยียบอะไรกันนะ นะคะไม่ใช่แก้วนะคะ แม่ๆเป็น ขวดเปล่านะคะ ขวดพลาสติกเปล่าๆเลยนะคะ เราไปกันต่อจ้า อีกประมาณ 200 เมตรก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงสวนค่ะ ไม่ใช่ถึงบ้าน <laughs> ถึงสวนนะคะ ถึงบ้านสวน ไปเลย นางก็จะชมนกชมไม้ของนางไปนะคะ คุณนายโรสี แต่น้ำโมฉันไม่ขอชมนะ ฉันอยากถึงบ้านแล้ว <laughs> น้ำโมตรงดิ่งไปเลยค่ะ ขวามือโรงเรียนบ้านตากลางนะคะ โรงเรียนที่น้องตาแป๋วมาทำกิจกรรมอยู่ตลอดกับเพื่อนๆจ้า ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ แม่ๆ โรงเรียนอยู่หน้าหมู่บ้านเลยค่ะ โอ้โห คุณนายโดสีปลอดภัยนะคะ เดินข้างในถนนเลยเอ้ยเดิน ข้างๆเลยนะคะ ถ้าในเมืองก็จะเรียกว่าบริเวณฟุตบาท <laughs> ไปกันเลย แพ็คคู่สองพี่น้องจ้า ปูนปูน โอ้รถเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ เริ่มค่ำแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ แม่ๆ ผิดพลาดประการใดอย่างไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ